What? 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 What the fuck? What? Fuck? What? Fuck? Fuck? What? What? What the fuck? Fuck? Fuck?
ไม่เห็นมีอะไรเลยเว้ย มันเงียบอย่างนี้วะ ไปดีกว่า แหมวางของเกะกะ
เดี๋ยวนี้
แล้ว กูก็มานั่งตรงนี้กับมึง
โอ้ย โอ้ย แม่งเก่งแต่หลอกกูนี่แหละมึงเป็นผีมึงเปิดประตูรถได้เปล่าล่ะ
กูเปิดได้
มึงเปิดไม่ได้
กูเปิดได้
มึงเปิดไม่ได้
กูเปิดได้
มึงเปิดไม่ได้
กูเปิดได้
เงียบแล้ว
อย่าเดอบุ
อย่าเงียบแล้ว
อย่าเดอบุ
อย่าเงียบแล้ว
อย่าเดอบุ
อย่าเงียบแล้วไม่ได้
เห็นไหมกูเปิดได้กูก็ถีบ
แม้กระทั่งผี
ไอ้นั่นถีบไอ้นี่เหยียบ
ไม่รู้
ยังไม่หมด
ขอโทษครับไม่รู้มีคนอยู่ครับ คุณ เห็นของกูถึงกับตะลึงเลยวะ ขอโทษครับไม่รู้มีคนอยู่ครับ